สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็มีสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำข้นมาฝากค่ะ เก็บไว้ทานในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่าง อบ นึ่ง เผา สามารถอร่อยได้ในน้ำจิ้มสูตรเดียวสูตรนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ มาเลยค่ะ เรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไว้อร่อยแซ่บในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้กันค่ะ นี่เลยค่ะ พริกขี้หนู 100 กรัม เด็ดขั้วออกเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ มะนาว 100 กรัม ใช้น้ำมะนาวคั้นสดนะคะ 100 กรัม ผงชูรสค่ะ ครึ่งช้อนชา รากผักชี 4 ต้น กระเทียม 70 กรัม เกลือ 15 กรัม น้ำตาลทราย 70 กรัม ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วให้เรานำไปปั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราปั่นมาแล้วเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เวลาปั่นให้เราปั่นหยาบๆแบบนี้ก่อน อย่าเพิ่งละเอียดค่ะ แล้วใส่นมสดลงไปค่ะ นมสด 100 กรัม แล้วให้เรานำไปปั่นอีกรอบนึงค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มแบบนี้แล้วค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำข้น ขาวๆแบบนี้เลย ข้นๆแบบนี้ พลาดไม่ได้นะคะ ปีใหม่นี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ